สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community นะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง ผลข้างเคียงจากการทำ Relex Smile ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ผลข้างเคียงของการทำ Relex Smile อย่างแรกเลยที่เราเจอได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือภาวะตาแห้งค่ะ เนื่องจากว่าพอเรามีการผ่าตัดไปที่ผิวกระจกตาแล้วก็มีการรบกวนเส้นประสาทตานะคะ แต่การรบกวนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นแผลเล็กค่ะ การรบกวนนั้นก็จะไม่มากนักนะคะทำให้เวลาที่เราเกิดตาแห้งนั้นเนี่ยสั้นนะคะ จะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกก็ขยันหยอดน้ำตาเทียมก่อน พอหลังจากนั้นพอแผลหายดีแล้วค่ะ เรื่องตาแห้งก็จะไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะคะ เรื่องที่สองคือความคมชัดที่บางทีต้องใช้เวลานะคะ อันนี้เนี่ยในช่วงแรกๆจะเห็นเป็นหมอกก่อนนะคะ พอหลังจากเป็นหมอกแล้วเนี่ยพอสักสัปดาห์หนึ่งก็เริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ ในช่วงแรกหลังทำ Relex Smile บางทีจะมองใกล้ไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ว่าพอหลังเดือนหนึ่งก็ค่อยๆปรับได้นะ เท่าที่สังเกตเนี่ยคนไข้บอกว่าพอสองเดือนเนี่ยก็ชัดแล้วก็รู้สึกสบายตาและทำอะไรต่ออะไรได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แต่เรื่องของการมองเห็นเนี่ยค่ะยังค่อยๆดีขึ้นไปด้วยเวลาตามลำดับเลยนะคะ นอกเหนือจากเรื่องตาแห้งแล้วก็ความ stable ของการมองแล้วนะคะ เรื่องอื่นๆ เช่นแสงจ้ากลางคืน อันนี้จะเกิดไม่มากนะคะ เอ่อ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องของ ค่าสายตาที่บางทีอ่ะเราจะต้องคอย เพราะว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องเติมเลเซอร์เพิ่มเนี่ยจะต้องคอยให้ได้ถึง หก เดือนนะคะ และนี่ก็คือผลข้างเคียงของการทำ Relex Smile ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่นน้ำตาไหลระคายเคืองในช่วง หนึ่ง สัปดาห์แรกหรือ หนึ่ง วันแรก แล้วก็จะดีขึ้นตามเวลานะคะ จะเห็นว่า Relex Smile เนี่ยเป็นการรักษาสายตาที่มีผลข้างเคียงน้อยนะคะ มีปัญหาน้อย จึงเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะคะ วันนี้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสายตา ที่นี่คือตำแหน่งของท่าตรงข้ามกับวัดอรุณเลยนะคะ ก็เราก็อยากจะขออวยพรให้ในช่วงนี้ค่ะ ทุกท่านเนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็มาช่วยกันตั้งการ์ดสูงไปด้วยกัน Stay safe นะคะ ด้วยความรักอย่างยิ่งค่ะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามความรู้เกี่ยวกับการรักษาตานะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ